เวียดนามออกคักเนี่ย น่าดูตรง
ตาเหลียว
เอาจับหลวเอออุ้ยตัวงามตัวนั้นไหม
นี
อือน่ี่ เร็วเร็วเร็ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเจอกัน กับเราสองคนเด้อครับผมมานี่หากบเด้อครับ
จ้ะ มื้อนี้คือสีแดดแห้งอยู่ดอกเน้องมื้อนี้เนาะ
บ่บ่คือดอกแจงจากบางปะนี่ <laughs> แดดดีพี่น้องมานี่ หลุนหากบกันเด้อครับมานี่ หากบหมอบกบง่ายเนาะ
มาลุ้นมาชมกันค่ะว่ามื้อนี้เฮาสิมานแต่จากตัวเนาะไปเถิดอ่า
เออมาหลุนมาชมกัน ครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมด้วยครับผมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์เนาะขอบคุณที่กดติดตามช่องให้พี่น้องไปไปลุยกันเลยครับ
อ่า
อ้าวตัวแรกแหกหมาน
เปิดอันนี้แล้วนะ
เมียน
ฮะ
กับเคลียร์ฟ้าเขาขึ้นได้ตรงงามเด็ด
อุ้ย อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
เคลียร์ฟ้าเพิ่นขึ้น
อืม
เคลียร์ฟ้าเพิ่นขึ้นนี่ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว โอ้ยถ่ายรูปเรียกกับอะไร
โอ้ย
เร็วคักเร็วเนี่ย
แย่กัน เป็นวงเลยเนาะ อุ้ยเกือบ
แต่แต่เขาก็หุ่มบองไปเลยเนาะเพราะว่าน้องน้ำอยู่ทุกฝุ่นไหม เขาหุ่มบองไปอีหลี
ตาหนามอยู่ฝุ่นเด้แต่อยู่ใกล้เติบ
ถ้า ทั้งนี้น้ำน้อยๆเขาบ่มาเลยเอออ่ะ
ตัวเหล็กแหกมานจ้ะพี่น้อง
โอ้ยว่าจิ
โอ้ยพาออกกำลังแต่สาวเทะ
ว่าจิถ่ายรูปเนี่ยก็บ่ได้เว้ย เต้นก่อน กบง่ายทางนี้สิบ่เลิกคือทางหมู่สาวนิดเนาะแต่หมู่สาวนิดเพิ่นสิได้ใส่เสียมขุดเอาเด้อพี่น้อง
เมียน ตีนแข็งเนาะทางนั้นเนาะ
อืมดินแข็งนำ ทางนี้บ่ค่อยเลิก
อู้กบงามได้นี่
กบตัวงามอยู่ ตัวแรกก็ได้ออกกำลังเลยพี่น้อง <laughs> ฟ้าลุยกันต่อครับผม อีกตัวหนึงนี่ งัดฟ้าง่ายเพิ่นดิ่งอีกแล้วนี่ นี่ดี
งัดฟันง่ายเป็นเปิดแล้ว
เออ เปิดแล้ว เห็นบ่ห้อยง่ายเพิ่นเออ
อุ้ยง่ายหมดเหลือกเนาะ
ง่ายบ่เลย อยู่นี่ละ บ่ไปใส่ดอกเห็นอยู่ไหม เห็นตัวเราอยู่ไหม
อุ้ยพี่พี่ พี่
อืม
นี่
ตัวงามเลยเนาะ
งามหมื่นตาเหลียวอือ
เอาจับหลวเอออุ้ยตัวงามตัวนั้นไหม
ปลาตัวใหญ่ นี่
บ่ว่างัดคืนนั่นว่าแต่ไงเก่าว่าแต่
อ
ไงเก่าเพิ่นื
ม ตัวที่สองแล้ว
ที่ตาหมอบพอวออยู่ บ่เป็นดินเหนียววะเนาะ เป็นดินทรายเนาะคล้ายๆกับว่าเป็นดินบ่เป็นดินเหนียวพี่น้องที่ดินเหนียวง่ายเพิ่นสิเลิกเด้อครับ
กินกระสุก
เอาสองตัวแล้วพี่น้องหมานจอย สองตัวติดติด
โอ้
อย่าเบิ่งห้อยงัวเขายำครับเพราะว่าหมองนี้เขา เขาออมงัวไว้พี่น้อง เขาเลยเขามาหาผม
งัวยำนี่หลิ
งัวยำครับ แต่งัวยำนี่ง่ายเพิ่นสิหาย
ง่ายแตกง่าย
เออง่ายแตกง่ายหายเบิด เขียดไงเด้อพี่น้อง
พอเขียดก็เอาเขียดพอกบก็เอากบค่ะ
เขียดนี่เตียนไว้ก็กบ
โอ้เขียดอีหมูตัวใหญ่คัก เขียดเขาง่ายกบ
เจอไงพี่น้อง ก็ห้อยคุ้ยเก่าด้วยเนาะ เห็นว่าคนแฝง
คือบ่ดัง ก็ว่ากบนะ ว่าง่ายมันโอ้ดีดีตื่นๆนี่
กบนะ
นี่
เขาก็มันเขียดคือตัวหน่อยแล้วก็กบละ
โอ้
แต่กบตัวบนโอ้ยนั่นนั่นเร็วเร็วนี่
ดัง ไปทางใดล่ะ
อยู่นี่ละแล้วเฟื่องนี่ละ
ฮะ
อยู่นี่แหละ
เขาก็เขะเถอะ
อยู่น้ำมันนี่แหละในเฟื่องนี่แหละนี่ ใช่ละ
โอ้
บ่คันเขาไกลน้ำอยู่ดอก มันเขาหู้นี่แล้วบ่
อุ้ย
ใส่จ่อย
เสะแห้ง
แค่เนาะ
เออ
ก็มันสิจับ
ไปทางใด
หายจ่อยพี่น้องหาบ่เห็นซ้ำ สงสัยเขาหู้เนาะ
เขาหูกับปู
เขาหู้กับปู
หูกับปูบางไงเร็วแห้งค่ะ
เออหูกับปูอยู่ไกลๆ
ใต้น้องหนามอยู่นะ
เออ
บ่ได้ซ้ำได้
เขาหู้กับปูนี่จับจ่อย
หมอบก็หมอบ
กบหมอบจับเลยเออนั่น มันตัวนั้นบ่บ่แม่นเนาะตัวนั้นน้อยกว่านี้เนาะ
โมเมนเขาสูบ อุ้ยบงห่วยเพิ่น
นี่
เขาสูบน้ำเนาะสูบสระค่ะ
เออ
กบเพิ่นก็เลยออกจากไง
ต้นนั้นบ่เห็นจริงๆเปิดเห็นสองตัวได้พี่น้องเนาะ ต้นหนึ่งน่ะเปิดเห็นบ่ได้ทายเนาะเขากระโดดก่อน
อุ้ยตรงงามค่ะ
ตัวนี้งาม
อุ้ยอ่ะ
อยู่น้ำห้อย
สามเต็มแล้ว
อยู่น้ำห้อยควายใส่ละปลา ว่าตัวนั้นบ่
โมแมน
ฮะ
โมแมน
โอ้คนละตัวตัวนั้นตัวนั้นเขาหูปูเนาะเกือบบ่ทัน
โอ้เกือบบ่ทัน พี่น้อง
เฮ้ย
เคลียร์ถึงเพิ่นค่ะเป็นง่ายตื่นตื่น
แต่อยู่นี่ห้อยกบนางหลายเนาะ
แม่น
ลองร้อยเพิ่นหลายแห้งพี่น้องแต่บ่รู้ว่าเขาอยู่บันได
แค่หลังเกี่ยว
เกี่ยวนั่นนั่นเกี่ยวนั่น
เกี่ยวโยนถิ่มเลย
โยนเกี่ยวถิ่มเลย
นี่นี่
ใช่
นี่ว่าเกาะเพิ่นนี่เด้
โอ้โห
นี
โอ้นี่ง่ายขึ้นนี่
่ เหี่ยวเพิ่นแตกพี่น้อง
ห้อยเหี่ยว กบบ่ได้ง่ายเนาะ กบบ่ง่าย
เนียน กำลังสิง่าย
กบนี่ออกหากินยามคืนอยู่เด้อ บ่ได้ง่ายครับ
โอ้หมอบ หมอบไตเฟื่องบักน้าเลยจ้ะ คุบไว้แล้วพี่น้อง
อยู่ไกลไปนี่ก็บ่ตัวยังไงแน่เนาะ กบเขายังออกหากินได้เห็นบ่เขามี
อืม
เขาขี่เป็น ปีกแมลงออก หาเตรียมแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ถือว่ามานแล้วเด้อครับมื้อนี้ แต่ว่าแดดก็เริ่ม ฮ้อนไปหนาได้บ่
เสียดายตัวนั้นเนาะหาบ่เห็นซ้ำ
เออ
แค่เขาหอนเขาแดด
เขาเข่าหู้แล้ว
กบเลยแค่
กระโดดเขาหู้กับปู หายมิดจัดเลย ก็อยู่ไก่ซ้ายแห้งแท้
ไก่ตาแห้งตื่นแห้ง
ตื่นแห้ง
เห็นแต่หัวเขาบักไงเลย
หัวใหญ่ปาด
ยังไงเลยเหรอพี่น้อง
กูยางใหญ่
มาหลุดน้ำกันจ้ะ
ยางใหญ่เขาวะ
เอามือคุ้มไป
แสดงว่า
อยู่ข้างคุณ
จกขึ้นมาโหลดเด้อ
ข้างคุณ อยู่ติสะนำอู้ มือตา ไงเลยกบ
จกขึ้นมาเลยเด้อบ่ต้องลีลาเด้อ
มือตาเหลือมมงๆเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จับเลยจับเลยเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ นี่
จับเลยจับเลย
นี่เห็นหัวนี่
เห็นอยู่เห็นเลยเดี๋ยว
ไห
จับโลดบ่ต้องเลยนี่ดอกเดี๋ยวก็สิกระโดด
โอ้โอ้ โอ้
เพิ่นไงบ่เลิกเนาะ
เอ้ บัว
ไงตื้น
อืม
ให้โจมซอยบ่
อือ เดี๋ยวเด้อ
อู้
นี
อือนี่่
นี
น่ี่
ปาด
โอ้งามๆเลย
เบิ่ง
เพิ่นกำลังดันไงลงเนาะ บ่ทันเลิก
แข็งดินแข็งได้ซ้ำนี่แหละ
ดินแข็ง
เคลียร์ไปให้ตรงหัวเพิ่น
เกือบตัว
อู้
เกือบสิกระโดดก่อนตัว
งามงามงาม
น้ำน้ำน้ำต้วน
นี่ตัว เกี่ยวบกโกเอาหัว
เกี่ยวกับหัวกระโดดเลยแล้วนี่
โกหัวนี่กระโดดลงสาสาอยู่
เรียบร้อยเลยแล้ว
ไกลๆนี่เองจ้ะ เออ ปาด
หกตัวแล้วคุณว่า
งานกบใหญ่
กำลังไงอยู่
ไง
เบิ่งเอามองใดเอา เห็นบ่เอา
หายประเฉิดโอ้โอ
นั่นเอง้
อืม
แค่ดินปูดๆแล้วมาเกลียงมากอเบิ่ง กบอีเดียว
โอ้ตัวงาม
เนาะ
ตัวงามอยู่
งาม นิ่งเงี้ยเนาะ
จับดูเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายรูปก่อน
ไม่ทายดอก
เดี๋ยวเอาเลยครับ
ยานเพิ่นตื่น
เนี่ยมันตื่น
อืม
อ่า
อ่ากบมันจะตรงงามๆ
กบหมูนี่ยังบ่ทันได้ง่ายแท้เนาะ เขายังสิออกง่ายอยู่เด้นี่
ดิ้นเปียก
ออกหากินยามคืนเด้นี่
นี่ตัวที่เจ็ดของเรา ในตัวงามๆในตัวใหญ่ๆค่ะ มือนี้เฮาหมานกบ มีตัวใหญ่
แม่นกบงามอยู่มื้อนี้
จ้า เจ็ดตัว
เปิดเลย
อืมเพิ่นกำลัง เดี๋ยวนี้ เด้อ งามก่อน อ่ะ
เตรียมตัวกระโดดอย่างเดียว
ปั๊บ นี่ ตัวที่เท่าใดล่ะพอเฉิด
เจ็ด
แปดเนาะ
เจ็ดหรือแปด
แปด
แปดบ่
บ่เห็นไงงามๆจักโตเลย
เออ
แต่ไงตื่นตื่น
เจอแล้วพี่น้อง นี่จังปองเลยนี่ เปิดง่ายแล้ว
ก็ถึงง่ายเพิ่นนี่เนาะแม่นบ่
นี่ ก็ถือง่ายเขา
โอ้ เหี่ยวเต็มโขงเลย
เหนียวเต็มเลย อยู่กับเหนียวเลยเนาะ เจ้าเลย
ลูกน้องแกอีหมู
ตะกบกำลังน่ารักกัน
อันนี้หูกูปูนี่อะไร
ไงเก่าวะ กบนะ
มันเปิดเปิดนะ
ใช่ เห็นแล้วเห็นรวดเห็นแล้ว เห็นแล้ว
เอาอันเกี่ยวเกาะไงฝาไงก็เปิดแล้ว
คือตื่นแห้งเนาะ
โอ้ยตัวงาม ตัวงามตัวงาม
ตื่นแห้ง ยึดน้ำออกคักแท้ น่ารู้ว่าตัวงานเป็นตัวนี้ไหม
ตัวใหญ่อยู่มาตัวที่สิบของเฮาจ้ะ โอ้มือนี่ก็หมานสิบตัวค่ะพี่น้อง โอ้มีแต่ตัวงามๆเลย
ว่าแต่สิบ่มานนี่มึง
<laughs>
มานที่เก่า
นี่มาหาห้วยเก่าเลยเนาะ
เมียนมีแต่มีแต่หมอนเก่าเลยพี่น้อง
จ้า
บ่อนใหม่แต่บ่อนลงที่แรกกันละนั่นบ่อนใหม่อยู่
แต่ห้วยเก่าช่วงเข้ามาเปิดช่วง
ที่มาหลายๆคน
น้ำเพิ่นยังมีเนาะมันน้ำแห้งก็มาเปิดอีกรอบจ้ะ มาขอ
ผลงานมื้อนี้เฮาก็ ถือว่าหมานเด้อพี่น้อง
สิบโตค่ะ
ก็ได้ประมาณสิบตัวล่ะถ้าจำบ่ผิดนะ
สิบโตแหละพอดี
เนาะ สิบตัวเลย กบมื้อนี้ใส่งามๆเด้อครับผม
ตัวใหญ่ดีฮะ
แม่นตัวใหญ่ดีใส่งามๆ
เกือบโล
ป่ะเดี๋ยวเข้าบ้านเนาะ
ตัวใหญ่ จ้ะ
แดดมื้อนี้ก็ฮ้อน
เอาสิบโตก่อนมื้อนี้
ฮ้อนดีอยู่พี่น้องมื้อนี้
สู่แดดบ่ได้ค่ะแดดฮ้อนฮ้อนมื้อนี้กะพอสำเร็จเนาะ
ครับผมเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าครับผม
เออ จ้ะ ก็ถือว่าหมานอยู่ค่ะมื้อนี้ได้สิบโตนี่ก็ถือว่าหลายค่ะพี่น้อง
ครับ แม่นหาอยู่ข้างทางเลยพี่น้องบ่ไปไกลหรอก
จ้ะ เฮาก็มาสัมไม้เก่าของเฮาเนาะค่ะมาหาบางช่วงน้ำเขา
แม่นสมัยเก่า
มีน้อยๆเนาะ
แม่นตอนนั้นน้ำยังมีหน่อยๆ
จะมาเปิดเอาค่ะบัดนี้
ตอนนี้น้ำแห้งไปละ
แห้งเบิดก็เลยมาหาเบิ่งเขาไงเขาหยังกะหมานอยู่ค่ะ
ครับผม ครับเจอกันคลิปหน้าเลยครับผมขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
ค่ะ
เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ